ชิกผนังบอลเต็งประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับก่อนอื่นก็ ฝากด้วยครับมีกลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาโดยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเน้นกีฬาหรือในสมาชิกได้ลุ้นทุกวันนะครับ วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในศึกบอลฟินแลนด์ดิวิชั่น 2 แข่งเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมลาติกับครูบิ 04 จะบ้านอันดับที่ 2 แข่ง 10 นัด 23 แต้ม ทีมอันดับที่ 4 9 นัดมี 6 แต้มนะครับ ล่าสุดที่เจอกันนะครับก็ลาติบุกไปชนะ2-0 มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม ล่าสุดทีมเจ้าบ้านลาติเอาชนะ TK35 วันด้าไป2-1 ส่วนครูบิ 04 ล่าสุดนะครับแพ้กับทีม JAPS ไป0-2 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยละกันครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านลาติลงสนามเกาหลีมา 10 นัดนะครับแข่งมากกว่า 1 เกมชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับ4นัดล่าสุดนะครับชนะต่อเนื่องติดต่อกัน มาดูฝั่งทีมเยือนคูบิ 04 บ้างก็ลงสนามเกมลีกมา 9 นัดแข่งน้อยกว่า 1 เกมชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 3 4นัดล่าสุดในทุกรายการชนะ 3 แพ้ 1 นะครับจากการรวมมองผลงานย้อนหลังไปแน่นอนครับลาติดูดีกว่า ราคามาที่ลาติต่อในราคาครึ่งคมลูกแน่นอนครับดูจากตามฟอร์มถือว่าลาติฟอร์มกำลังดี4นัดชนะต่อเนื่องติดต่อกันส่วนคูบิ 04 เกมล่าสุดสะดุดแพ้นะครับอีกอย่างเจอกัน 2 นัดลาติชนะไปกับผมว่าบอลคู่นี้เป็นทรงบอลแพ้ทางนะครับ1เม็ดมีแน่ครับเราลุ้นเม็ดที่ 2 มั่นใจบอลต่อครับต่อลาติในราคาครึ่งครบลูกผมมองชนะสลับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ